สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot TH อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะส่ง ยางให้ลูกค้านะครับ เป็นยางความหนา 0.8 นะครับ 5 คู่นะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม มัดหนังรองเรียบร้อยนะครับ เป็นยางยาวนะครับผม นี่นะครับ หนา 0.8 นะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ มีจำหน่ายนะฮะ ยางความหนา 0.7 0.8 1 มิลนะครับ แล้วก็ยางสูตรนะครับ ก็จะมีสูตร 1 สูตร 2 นะครับ ตอนนี้ นะครับ ส่วนยางความหนา 0.5 0.6 ไม่ได้เอามาขายแล้วเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ เอามาก็เดี๋ยวจะค้างสต็อก ไม่อยากจะขายของเก่านะครับ ก็คือ อย่างเช่นยางพวกเนี้ย นะครับไอ้พวก 0.7 0.8 1 มิลเนี่ย ลูกค้าสั่งประจำอยู่แล้วนะครับ คือสั่งมาแป๊บเดียวก็หมด ไม่เกิน 2 อาทิตย์เดี๋ยวก็หมด เดี๋ยวก็ต้องสั่งใหม่ คือจะได้ยางใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ จะไม่ใช่ยางเก่าเก็บนะครับ คือยางพวกเนี้ยถ้าเก็บไว้นานเนี่ย มันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรฮะ สีขาวขึ้นนะครับผม มันจะเป็นยางเก่านะครับ แต่ว่าตัวนี้คือจะเป็นยางใหม่ นะครับ เนี่ยมันจะไม่มีขาว เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ ถ้ายางมันเก่าแล้วมันจะมีขาวๆยังไง นะครับ เช่นยางตัวนี้ เห็นไหม เดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับ เดี๋ยววางเทียบให้ดู อันนี้ 0.8 เหมือนกันนะครับ เห็นไหม เนี่ย อันนี้คือยางเก่านะครับ อันนี้ยางใหม่นะ เห็นไหมครับ สีจะต่างกันนะครับ นี่แหละนะครับ คือถ้าเป็นยางเก่าเก็บเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นยางใหม่นะครับ คือผมก็จะ ขาย ยาง ใหม่นะครับผม เพราะว่ายางเก่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง จะไม่เอามาขายนะครับ เพราะนั้นคือ ก็เลยไม่สั่งมาใช้นะครับ ไม่สั่งมาเล่น ไม่สั่งมาขายนะครับ พวกยางความหนา 0.5 0.6 นะ เพราะว่าสั่งมาแล้วมันไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ ก็เลยจะเอายางพวก 0.7 0.8 1 มิลมาขายดีกว่า นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะฮะ ที่เพจ Slingshot TH นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวส่งให้นะครับ